วันนี้ผมเจอรถ Godzilla แล้วครับ นี่ครับ รถ Hot Wheels Godzilla นี่หน้าตาเหมือน Godzilla เลยไหม ไม่ได้เจอคันเดียวนะครับ มีเพื่อนด้วยเป็น Monster Truck ครับ ล้อใหญ่เชียว นี่เขียนว่า Godzilla ด้วย อ้าวเท่านั้นยังไม่พอนะครับ Johnny Lightning ก็มีนะครับ นี่คันนี้มีหน้า Godzilla พ่นไฟมาจากหนังเรื่อง Godzilla แท้ๆ อ้าว ไม่ได้คันที่อยากดูกันเหรอ อยากดูคันนี้กันเหรอฮะ โอ้คันนี้ยังไม่เจอเลยครับ เป็นมุกนะครับ เป็นมุกอย่าซีเรียสกันเลยนะ <laughs> ฮิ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 ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับวันนี้เราพาไปดูหลายร้านนะครับ เริ่มต้นด้วย Optimus Toy ที่นี่ก็มีงานอิจิบังคุจิงานจับฉลากมาอีกแล้ว แต่ผมเข็ดแล้วอ่ะ มันจับไม่ได้ของสักทีนะฮะ แล้วถ้าชอบสุ่มนะครับ มีผลิตภัณฑ์ของ Nintendo เนาะ เป็นลูกบอลสุ่ม แต่ก็ยังไม่ได้ลองซื้อมานะครับ ถ่ายมาให้ดูอย่างเดียว ใครอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ถ้าคอมเมนต์กันเยอะๆก็จะได้แกะรีวิวอันนั้นให้ดูกัน จริงๆก็อยากจะหาเรื่องซื้อแหละเนาะ แล้วมาที่ของ Hot Wheels นะครับ เป็น World's Smallest Car รถที่มันเล็กมากๆ ตอนนี้เขาออกมาหลายแบบนะครับ Monster Truck ก็มีเนี่ยเล็กจิ๋วมากเลยนะครับ ไม่เหมือน Monster Truck ที่เราเล่นกันเลย เนี่ยเทียบกับมือสิฮะ ดูแบบเล็กจิ๋วมากเลย นอกจากนั้นยังมีกล่องใส่ด้วยนะครับ นี่เป็นกล่องใส่รถเล็กจิ๋วอ่ะ แล้วข้างในเขาแถมรถสุ่มให้1คันด้วยนะฮะ อุ้ยน่าซื้อไหมเนี่ย มันเล็กเกินไหมอ่ะ เรามาจัดรถใหญ่ๆดีกว่านะครับ เจอนี่ครับ รถชุดรถยุโรปนะฮะ โอ้ จาก Hot Wheels อันนี้ 17 เหรียญ 6 คัน แต่ว่าเป็นล้อพลาสติกนะครับ ข้างในก็มีรถเพียบเลยนะมีตั้งแต่ Aston Martin Jaguar BMW Audi Porsche Mercedes-Benz นะฮะ อ้าว น่าจัดครับ จัดมา 1 ชุดนะครับ เอาละคราวนี้เรามาคุยกันเรื่อง dump bin บ้างนะคะ นี่ร้านใหม่ละ ร้านพาวิเลียนนะครับ เขาจะมี dump bin นะครับ หรือถังใหญ่ๆเงี้ยไว้เทรถ Hot Wheels ก็คือเขาจะแกะจากลังนะครับ ที่ผมแกะรีวิวประจำนี่แหละ แล้วก็เทลงไปเลยฮะ ไม่ได้มาจัดให้สวยงามนะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เลยเรียกว่าเป็น dump bin เหมือนกับที่เขาทิ้งของไป อันนี้เราก็จะลองรื้อดูว่าเราจะเจออะไรดีๆบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเทหลายรหัสรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเจอรถแบบหลายๆแบบหลายๆลังมารวมกัน นี่ที่ผมเจอครับ Treasure Hunt ทั้งหมด 4 คัน 3 คันบนเนี่ยมาจากลัง A E แล้วก็ G ปี 2023 นะครับ แล้วก็คันล่างตูน Twin Mill เนี่ยมาจากปี 2022 นะครับ มาจากลัง D Treasure Hunt ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีว่าในนี้มีลังอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมี 1 ลัง 1 คัน นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถโฟกัสได้เลยว่าโอ้ยในลังพวกนี้มันมีรถอะไรดีๆบ้าง ก็พยายามหาคันเหล่านั้นนะครับ มีอีกมีอีกยังไม่หมด แต่คราวนี้เราจะไปรื้อ dump bin อีกร้านหนึ่งนะครับ เป็น dump bin ของร้านลาฟนะฮะ มีคันเด็ดไหมเนี่ย โอ้โห มันวางอยู่ข้างบนเลย นี่นะครับ Jeep Cherokee เป็น Treasure Hunt ประจำลัง J 2023 นะครับแล้วมีอะไรอีกครับ นี่มีอีกถังหนึ่ง อันนี้ก็มี Treasure Hunt อีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือ Lights and Crime นะครับ เป็น Treasure Hunt ประจำลัง G 2023 นะครับ นอกจากนั้นก็เจอรถสีพิเศษจากโครเจอร์ รอบนี้เจอเยอะนะ ในที่สุดเราก็ได้มาแบบพอสมควรเลยนะครับ นี่ฮะ มีรถสีพิเศษของโครเจอร์ 4 คันนะครับ ได้มาอีกชุดหนึ่งแล้วครบพอดี นอกจาก dump bin แล้วตรงที่เขาแขวนตรงนี้ที่เรียกว่า peg เนี่ยก็เจอรถเหมือนกันนะฮะ G 2023 เช่นเดียวกัน สรุปแล้วตรงนี้ก็เจอรถดีๆพอสมควรนะครับ Nissan Silvia S15 Liberty Walk นะครับ Honda Civic Custom แล้วก็ Nissan Z นะสำหรับสายรถญี่ปุ่นนี้น่าจะชอบ 3 คันนี้เลย ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตู้ pinball จาก Hot Wheels ก็คือเขามี QR code ให้ แล้วเราสแกน QR code แล้วเขาจะให้เราลงทะเบียนนะครับ ลงชื่อ ลงอีเมล ลงเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ให้ชิงตู้ pinball แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆ ได้ยากพอสมควรนะฮะ เพราะว่าทางอเมริกาเขาแจกอยู่ตู้เดียวนะครับ ผมก็ลงทะเบียนไปอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เงียบ อ้อคนลงจะต้องเป็นประชากรของอเมริกาแล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ อ้าว มาดูร้านต่อไป Dollar Tree นะครับ ที่นี่จะได้อะไรบ้าง แต่เปิดหัวมาเนี่ยก็อย่างดีเลยนะครับ Dodge Charger ตูนนะฮะ Dodge Charger แบบหน้าสั้นๆอ้าว Lamborghini ก็มี คราวนี้ต้องมาไล่ดูกันน่ะ ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันตรงนี้ Lamborghini Sian นะครับ ได้มาแค่คันเดียว แต่ว่า Dodge Charger ตูนเนี่ยได้มา 2 คันนะครับ รถที่อยากได้แล้วได้มันน้อยอีกคันหนึ่งก็คือ Nissan Maxima Drift Car นะครับ ได้คันเดียวเอง Pagani Zonda R มา 2 คันนะครับ แล้วก็ Audi Sport Quattro ก็มา 2 คัน Corvette Grand Sport เนี่ย คันนี้รถเปิดประทุนมีตรา Fast and Furious ด้วยได้มา 2 คันนะครับ Honda Civic Custom แค่คันเดียว แล้วก็ Porsche 911 GT3 ได้มา 1 คัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ Mitsubishi Pajero Evolution สีแดงเนี่ยได้มา 2 คัน รถใหม่ปี 2023 ด้วยนะ ไป Walmart เราก็เจอ dump bin กันอีกแล้ว เราก็ต้องลุยกันต่อนะครับแหมจะเจออะไรดีๆ รถไม่ดีเต็มเลย รถดีๆ มีน้อยกว่า เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยร่องรอยก็คือมีคนรื้อไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาเจอรถดีๆเขาก็เก็บไปแล้วล่ะ จะเหลืออะไรให้เราบ้างนะครับ เอาแต่ว่าเขายังทิ้งอันนี้ให้ก็คือ Toyota Land Cruiser นะครับ Treasure Hunt ประจำลัง K 2023 ก็โอเคแล้วก็นี่นะครับ สบายใจได้ฮะเพราะว่าได้คันนี้มา 1982 Toyota Supra นะครับ ได้มาแล้ว แล้วก็ Porsche 911 Carrera RS ได้มาอีก 2 คันนะครับ BMW 507 ได้มา 3 คันโอ้ยเยอะหน่อยเนาะผมว่าสวยอะรถเปิดประทุน Porsche 911 GT3 3 คันนะครับ เมื่อกี้ได้แค่คันเดียว Honda Civic Custom มาเพิ่มอีก 2 คัน แล้วก็ Chevy Bel Air Gasser 3 คัน โอ้โห แล้วก็ Ford Mustang Mach E 1400 3 คันนะครับ แล้วก็สุดท้ายรถ Barbie ได้มา 2 คัน ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ที่ Walmart เนี่ย แล้ว Walmart ก็จะมีแพ็คแบบเนี้ยที่เขาขายเฉพาะ Walmart นะครับ ซึ่ง อันนี้ครบชุดก็เลยต้องจัดมานะครับ เป็นชุดของกระบะออฟโรด เท่ๆ อันนี้ Toyota Off Road อย่างโหดเลยฮะ ดูหน้ารถบนแพ็คสิครับ เนี่ยนะครับ ทั้งชุดมี 5 คัน แล้วผมก็ได้มาครบ 5 คัน ก็จัดมาเลยฮะ ครบชุดนะครับ อย่างนี้ในไทยก็มีขายเนาะ แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าแพ็คฟ้านะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 200 บาทอยู่ นอกจากดิสนีย์ครบ100 ปีเนี่ย Warner Brothers ก็น่าจะครบ100 ปีเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยทำรถชุดนี้ออกมา ฉลองครบรอบ Warner Brothers 100 ปีนะฮะ ซึ่งคันที่น่าเก็บที่สุดในชุดนี้ก็คือเป็น Mystery Machine นะครับ รถจากเรื่อง Scooby-Doo แต่ว่าเนี่ยจะเป็นความพิเศษของมันก็คือตรงหน้ารถนะครับ เขาจะสกรีน character ของ Looney Tunes ไว้ข้างหน้า โอ้น่าเก็บสุดๆนะฮะคันนี้ต้องจัดไปแล้วครับ นอกจากนั้นเต่านินจาก็ออกมานะครับ มีภาพยนตร์ออกมาปีนี้ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะ ใครหิวพิซซ่าบ้าง แต่ข้างในไม่ใช่พิซซ่านะครับ เป็นถุงเท้า แล้วผมก็ชอบชุดนี้เป็น character เต่านินจามาขับรถนะฮะ รถก็คล้ายๆกับรถพิซซ่าในหนังเต่านินจานี่แหละเนาะมีหลายแบบด้วยครับ ต่างคนต่างขับคนละแบบ ก็น่ารักดีครับ วอลมาร์ทเขามีปัญหารถหายเหมือนกันนะครับ เช่นเนี่ยรถ Hot Wheels 8 มันก็หายไปคันหนึ่งนะฮะ หรือว่าแพ็คเนี้ยหายไป 2 คัน เขาก็เลยเอามาลดราคานะครับ จาก 9 เหรียญก็เหลือ 7 เหรียญนะ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของเขานะครับ เราห้ามคนขโมยไม่ได้นะครับ จับก็หาไม่เจอ คราวนี้ดูรถแบรนด์อื่นๆบ้าง มันน่าจะมีอะไรดีๆอีกเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ต่างประเทศเขาอยากได้กันมากเลย เป็นรถกระบะ GMC แล้วก็มีพ่วงนะครับ ข้างในน่าจะมี Pontiac Firebird อยู่อีก1คัน ก็สวยดีแต่ผมไม่ได้รับมาเนาะ คิดดูแล้วก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าคนเขาอยากได้กันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจากแบรนด์ M2 นะครับ ที่เป็นสไตล์ของรถพ่วงนะครับ คล้ายๆกับทีม Transport ของ Hot Wheels เลย ที่ผมรับมาเนี่ยเป็นรถจาก Speed Racer นะครับของแบรนด์ Johnny Lightning คันนี้ แล้วก็มี M2 Datsun 510 อีกแล้วนะผมชอบรถรุ่นนี้มากๆนะครับ แล้วอันนี้สวย Dodge Charger Daytona Hemi นะครับ แต่ว่าเป็นลาย Moon Eyes อันนี้แบบดีมากงาน M2 อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ Autoworld รับมา 2 คันนะครับ เป็น Dodge Caravan นะครับ แล้วก็มี Chevy Corvette ของปี 2020 อีก 1 คันนะครับ โอ้โห อันนี้คิดหนักมากเลยเป็นแพ็คคู่ Fast and Furious ของ Jada นะครับ คือถ้ามันเป็นอีกคู่หนึ่งผมจะรับมา Nissan Silvia กับ Toyota Supra เนี่ย แต่มาเจอคู่นี้แม่ไม่ได้รับนะครับ เด็ดสุดวันนี้ต้องคันนี้นะครับ รถ NASCAR Hunt Brothers Pizza นะฮะ คันนี้เขาบอกว่ามันคือรถ chase คือเมื่อก่อนเนี้ยรถ chase จะมีสติกเกอร์แปะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ เขาก็ใช้วิธีการเขียนไว้หลังแพ็คแบบเนี้ย คันนี้คือรถ chase นะครับ แล้วมันก็สีแดงเงาๆด้วย เพราะฉะนั้นเป็นรถ NASCAR Chase นะครับ ซึ่งราคาที่ร้านขาย 5 เหรียญ ในอินเทอร์เน็ตราคาไปไกลมากนะครับ ราคาไปอยู่ที่ 5 เท่าอ่ะ 25 เหรียญ อุ้ย โชคดีมากที่เจอที่ร้านนะครับ คันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ อยากดูรื้อ Dump bin อีก คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ